อืมสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Tonpalm Zaa เราจะมาเล่น Brawl stars กัน โอเค เราเราเพิ่งเริ่มเล่นนะใช่ไหม ใช่ไหมจริงๆเพิ่งเริ่มเล่น ไม่เชื่อก็ตามนั้นนะครับ เพราะว่าผมเริ่มเล่นจริงๆ พี่โมครับโอเคก็เราจะมาเล่นศึกประจันหน้าแบบเดียวกัน ก็เปลี่ยนตัวก่อน โอเคมาเริ่มเลย คนไหนผู้เล่นนะ เร็วอย่าง มาเริ่มเลย ทำไมมันเกิดใกล้กัน อ่ะเอาอะไรเนี่ยคนอื่นมีแรงหมดเลยแล้วเจอแรงไดมอนด์ซวย ไม่เป็นไรแล้วก็ฟาร์มนี้ไปก่อนนะครับมีตัวอยู่ในปุ่มเนาะจำเอาไว้ ก็คือเอ็ดการ์ด เอ็ดการ์ดก็ได้ Oh my god yes sir พี่นั่นได้ไง ช่างมันโอเคเราไปเริ่มตามใหม่กันดีกว่าเอาใหม่นะครับเมื่อกี้เขาเรียกว่า warm เฉยๆนะ warm warm โอเคเนี่ยจริงจังแล้วเมื่อกี้โหดเกินมีแต่ rank diamond และนี่ก็มีแต่ rank diamond สามคน rank gold สองคน อะไรเนี่ยเยอะจัง เปิด โชคดีนะเขาสามารถฆ่าเราได้เลยนะ ถ้าเขาแอบอยู่ในปุ่ม ยิงแบบเชอรี่ เฮ้ยมีคนอยู่เราจะมาไว้ครับ อืมมันมีคนอยู่ข้างล่างเอ็ดการ์ดเนาะเอ็ดการ์ด เอ็ดการ์ดเอ็ดการ์ดไม่รู้ช่างมันนะครับเราจะกระโดดไปเลยโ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 ย no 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 เกือบตาย เวียว โอเคไปต่อเลย มีคนอยู่ในนั้นเดี๋ยวเราจะกัน โดดไปนะครับ yes sir ก็คือจำไว้ง่ายนะครับมันจะมีอันนี้ skill เป็นของสวรรค์กับปีศาจก็คือเราตามได้เลย ส่วนเวลาจะดูว่าคนเขาจะใช้ ulti มันจะขึ้นสีทองนะครับส่วน hypercharge มันก็จะขึ้นสีม่วงปะหรือเปล่า ตามทำไมเนี่ย ฮัลโหล what's up man bro ตามไม่เลิก เป็นคนอยู่นิ่งรอสารพิษเข้ามาให้ตายเลยหรือไง Work at Pizza Pig อายะ ulti ชาร์จเร็วจัง แอบก่อนเลยละกัน ตรงนี้มีที่บังด้วย เดี๋ยวเราจะรอหลอยนะ รอหลอยนะหลอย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  ไหวชิว ที่จริงก็ไม่ชิวหรอก โอเค คลิปนี้ผมอยากสิบนาทีก็พอ ผมแค่จะมาหาไอ้สกุลเงินสายฟ้าไปอัปเกรดเอ็ดก้า เดี๋ยวนะอยู่นี่ครับเพราะผมมีไม่พอแต่เงินมีพอแล้วนะ ผมแป๊บนึง พอแล้ว yes sir เมื่อก่อนอยากได้เงินเยอะตอนนี้ได้มาเยอะเกิน เมื่อก่อน สายฟ้ามีล้นหลามตอนนี้โคตรน้อย ลองแมทอะไรดีเออมันเติมแล้วกันนะครับ โอเครวดเร็วทันใจคลิปจะได้ไวๆ เพราะพรุ่งนี้วันพฤหัสไปโรงเรียน ดูทรงแพ้ชัวร์ ไม่มาแล้วหรอต้องใจ จัดการแปดหนึ่งโอ้โห อาลาลา อ้าวเอาตีหนึ่งอันเลือดหนึ่งหมื่น นี่มันมีตัวอยู่ตรงนี้มันมีตัวอยู่ตรงนี้มันมีตัวอยู่นี่ Work and มาดิ เอา เขาจะแปลงร่างเป็นน้ำปลาแล้วได้ลอยลอยแบบ สกิปปี้ โคเลอร์อย่างน้อยก็ไม่ใช่ skin โอ้ โอ้ my god man วิวเกือบหลับแต่กลับมาได้ โคเลอร์อย่างน้อยก็ไม่ใช่ skin สวรรค์เพราะโกงเกิน มีตัวอยู่ป่ะ ไม่มีนะ อยู่ไหนกันเนี่ย เจอแล้วหนึ่ง โอ้เขากำลังสู้กันแบบดิจิตอลวอลเล็ต Oh my god man สแปมมั่วๆรอหลอย ว้าว รอหลอยเลยจังหวะนี้ คนกำลังจะแตกแล้วครับน้องไง มันดอกสองทางเป็นไง มันดิ มันดิน้อง โดนสายพิษนะเราอ่ะ ไม่กลัวเลยเหรอ ไม่กลัวเลยเหรอ อุ้ย ตายเนี่ย มีคนไม่กลัวสารพิษแล้วหนึ่ง อยากตายก็ไม่บอก เร็วๆดิอันติอันติมาเร็ว แตก วู้ ชนะกี่ตาติดสองตา พักก่อน เล่นไปไงเล่นไม่ไรอ่ะ อืมปิดท้ายด้วยทีมคู่ละกัน คลิปนี้ออกมาไม่นาน มาเลย <laughs> เล็งไดมอนด์อย่างเยอะเอ้ยมีคนเดียวแต่เล็งอย่างสูงเนี่ยเล็งไดมอนด์อย่างสูง แล้วเกือบเต็มด้วยนะ จากไหนครับน้องจัดการเลย เดี๋ยวเอานี้ให้ อย่าตายแล้วกัน อุ้ย แรง ไอ้ลูกโป่ง เงี้ยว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  ลงมาเลยก็อดกีล่าจาลาโบจาลาบีจาลาบง ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนเขารู้ ว่าเรายังไม่ตุย โอ้ โอ้ my god โอ้โชคดีนะเพื่อน เฮ้ยอะไรเนี่ย อู้แสบอย่างแรกเลยเนี่ย เดี๋ยวไปเอาตัวนั้นก่อนนะ น้อยโลที่ไม่โลแต่มันมีสี่เรามีเจ็ด ไอตัวฟาสารพิษเนี่ยมันกวน damage มันแรง เดี๋ยวเจอเอ็ดการ์ดกระโดดเลย เออไม่เป็นไรชื่อเอ็ดการ์ดเอ็ดการ์ดช่างมันนะครับ อย่าไปแคร์ อย่าไปแคร์อย่าไปแคร์ อย่าไปแคร์ อย่าไปแคร์อ้าอ้าก็จะแปลงร่างเป็นมาป้าแล้วได้ เวียว เวียว ไม่ เออตายเหม็น ขึ้นไหมโอเคอย่างน้อยแรงก็ขึ้นแหละ ไม่เอาแล้ว โอเคถ้าใครอยากให้ทำอีกก็บอกมานะครับแต่ผมจะทำเนาะ โอเคถ้าใครอยากดู อี พี สองก็บอกมาเลย โอเคผมก็ได้ตัวใหม่แล้ว มา ต่อมาผมจะเลือกอะไรดีครับมีสองตัวที่เด่นๆนะก็คือ TikTok Dark Dynamite ตัวอะไรดี โอเคเดี๋ยวผมค่อยไปบอกเพื่อนละกันนะครับว่าจะเลือกตัวอะไรดีก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วครับบ๊ายบาย